โย่สวัสดีค่ะทุกคน
เยอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
วันนี้เราขอพักของกินเล็กน้อย
<laughs> วันนี้เรามีของมานำเหนือมารีวิวให้คุณผู้ดูได้ดูกันอีกแล้วครับ
วันนี้จริงๆเราอะไปเจอมันมาโดยบังเอิญด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยล็อกมันมันว้าวอะอยากให้คนดู
อืม
luckytree ได้เห็นด้วยว่ามันมีของแบบนี้จริงๆ
คือเราไปเดินช้อปปิ้งที่แบบร้านญี่ปุ่นน่ะ เป็นแบบร้านของเล็กๆน้อยๆที่ราคาไม่แพงประมาณร้อยเยนอะไรประมาณนี้
แล้วเขาขายของแปลกๆญี่ปุ่นเยอะมาก
แปลกเยอะมากแปลกจนเราแปลกใจว่า เอ๊ะอหย่างว้ามากอ่ะ
เราก็เลยไปหาของเหล่านั้นมา review ให้ทุกคนดูนะมาดูกันว่าจะมีอันไหน work อันไหนไม่ work บ้าง
ไปดูกัน
เริ่มที่อันแรกเลยละกันเป็นอันที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยทุกคนต้องเคยใช้สิ่งนี้
ครับ ครับผม
กรรไกรตัดเล็บยังไงล่ะ
แต่อันนี้ครับคุณผู้ดูมันไม่ใช่ตะไคร้ตัดเล็บธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็นตะไคร้ตัดเล็บที่ราคาสามสิบบาทไม่ใช่
มันเป็นกรรไกรตัดเล็บด้านข้าง
งงไหม นี่คือตะไคร้ตัดเล็บอันปกติครับ หน้าตาที่คุณเคย ส่วนนี้คืออันของที่เราไปซื้อร้านญี่ปุ่นมา ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นแบบตัว L เก้าสิบ องศา
คือมันเป็นแบบเอียงเอียงอ่ะอ่ะเดี๋ยวจับให้ดูแล้วจะเห็นภาพว่ามันต่างกันยังไงนี่คือกรรไกรตัดเล็บปกติที่เราก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหมตัดแบบตรงๆ
เออ อ่า มันต้องเข้าข้างหน้า อ่า
อีนี่ตัดยังไง
นี่ อันนี้เข้าข้างๆอย่างนี้ครับทุกคน เก้าสิบ องศา
เอาจริงๆนะถ้ามองในเรื่องของเด็กดีไซน์อะไหนๆเราเรียนดีไซน์มาเราจะวิเคราะห์ดีไซน์ให้ฟังว่าปัญหาของอันเนี้ยคืออะไรบางทีมันตัดเล็บเท้าหรืออะไรที่มันเป็นด้านเนี้ยมันอาจจะไม่ถนัดมือเพราะมันต้องหักมือเข้ามาใช่ไหม
อ่า ใช่ มันมันต้องงอข้อมือเข้ามา
เขาก็เลยทำอันนี้ที่เราไม่ต้องงอมือเราจับเป็นกรรไกรอย่างนี้ถ้าเลือกจับถนัดมืออ่ะมันก็ถนัดนะแต่ตัดได้ไหมอ่ะไหนลองดิ
อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราต้องมาตัดเล็บให้คุณผู้ดูดูกัน <laughs> อ่ะโดยปกติเราก็จะตัดเล็บแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าเป็นกรรไกรธรรมดา อ่ะค่อยๆเล็ม
อ่าเวอร์ชันปกติ
ค่อยๆเล็ม เล็บมันก็จะออกมาอย่างนี้ อ่ะ
แต่พอเป็นอันนี้
อืม
ที่มันเป็นเวอร์ชันคอเงอยู่แล้วเราจะต้องตัดเขายังไง
อ่ะเราก็จับแบบอย่างนี้ขึ้นครับ เราไม่ต้องเอียงมือตามแล้วคราวนี้เห็นไหมแล้วก็นี่เลย แงบ
เป็นไงถนัดไหม
แงบ ก็ได้อยู่ทุกคนก็ได้อยู่
ก็ไม่เลวใช่ไหม
ไม่เลว not bad ก็ถือว่ามี product อย่างนี้ก็ถือว่ามีได้โอเค
ก็ไม่ค่อยเมื่อยมือเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะ
แต่ถามว่ามันดีกว่าอันนี้เยอะไหมอ่ะ ก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะ ก็คือ
ต่างกันไม่มาก
ใช่ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แล้วแต่ถนัดแล้วกันอันนี้นะครับ
แกฉันเจอข้อต่างของเขาแล้วเช้งเป็นมนุษย์ที่ตัดเล็บเท้าตัวเองลำบากมากเพราะเล็บเท้าฉันมันค่อนข้างจะแข็งเว้ยแล้วเวลาตัดอะทรงปกติอะมันจะต้องใช้นิ้วกดใช่ไหมอันนี้ทำให้ดูเลยสมมุติว่าเราจะตัดมันก็ต้องทำท่านี้ใช่ป่ะเป็นนิ้วเท่านั้นอะแล้วบางทีแบบเล็บมันแข็งอะมันก็จะอึกะอึกะงี้ใช่ไหม
ใช่ อ่า อ่า บางคนอาจจะแรงไม่เยอะพออะไรอย่างนี้
เช้งเคยถึงขั้นต้องทำอย่างนี้แล้วแบบกำอะ
อ่า
ซึ่งมันไม่ถนัดแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเราสามารถแบบใช้มากกว่านิ้วเดียวอะเรากำอย่างนี้ได้เลยคุณ
คือเราสามารถใช้อุ้งมือของเรานะครับ ช่วยออกแรงนะครับ มันจะมีแรงมากกว่านิ้วไง
มันถนัดกว่าถ้าเทียบกันดูเด็กดูท่านะมันกึบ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 กับอีอย่างเงี้ยที่มันแบบ
เออ อ่า
เนื้อออกไหม
นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้หญิงอาจจะไม่รู้นะครับ อย่างร็อคเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ล็อกไม่ค่อยจะตัดเล็บเท้า
เออ เอ้ยอย่าไปบอกเขาสิวะ
นั่นแหละเอาเป็นว่าเออก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะไปลองกันดูได้หรือใครคุ้นอย่างนี้ก็ใช้แค่นี้
อ่า อ่า
จบ
ถือว่าโอเคนี้ผ่านครับมีประโยชน์
มีประโยชน์อันแรกก็มาทรงดีแล้วไหนดูอันที่สองสิ
นี่มันไม่ใช่แม็กหนีบกระดาษนะครับทุกคนแต่มันคือ
ที่ซีลปิดปากถุง
เวลาเรากินขนมไม่หมดอะไรอย่างนี้
ใช่
อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากรีวิวเรายังไม่เคยใช้
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองใช้หนอมา
อันนี้ราคาหกสิบบาทครับทุกคนแต่ว่ามันต้องใส่ถ่านก่อนเดี๋ยวไปเอาถ่านแป๊บหนึ่ง
อันนี้ถ่านไซส์ปกตินะ เอ เอ
นี่เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เราต้องใส่ถ่านตรงนี้ก่อนอ่ะเช็คมาถ่าน อ่ะใส่ถ่านนะครับอ่าใส่ถ่านเสร็จแล้วนะครับส่วนวิธีใช้เขาก็เขียนไว้ว่าこの番組はグランドスポンサーですโนบิตะ
ว้าย
ไม่ใช่อ่านไม่รู้เรื่อง
ข้อเสียของ product หรือสินค้าญี่ปุ่นคือไม่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่มีภาษาอังกฤษเลย
แต่เขามีภาพในภาพเขาก็บอกว่านี่เราก็เอานะครับห่อขนมที่เรากินไม่หมดแบบนี้นะครับมาแล้วก็เอามาหนีบหนีบค้างไว้แล้วก็ลูดนะครับแบบนี้ปึ๊บอันนี้ก็คือเราใส่ถ่านแล้วลูดปึ๊บแบบนี้อ่ะลองดูซิ
อืม ว้าวมันยังไม่ร้อนไงหรอกมันก็เหมือนที่หนีบผมมันต้องให้เวลาเขาร้อนนิดนึง
ไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวขอลองอีกที อ่ะเอาใหม่ครับคราวนี้เราจะลูดช้าๆรอให้เครื่องมันร้อนนิดหนึ่ง
มาขอลองอีกทีคราวนี้เราจะลองค่อยๆลูดไปช้าๆ
อ่าค่อยๆลูดนะครับให้เครื่องมัน่
ค อย
ทำความร้อนนิดนึง
ๆลูดรีดไป มือสั่นเล็กน้อย
อ่าเฮ้ย
ไหนดูซิว่าของข้างในจะหล่นออกมาไหม
<laughs> โอเคครับ
อย่าหาทำ
อันนี้ไม่ work ครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบของที่แบบราคาถูกอะไรอย่างงี้
มันอาจจะถูกเกินไปเอาไปเอาที่หนีบผมมันหนีบน่าจะง่ายกว่า
อ่า โอเคเอาเป็นว่าอันนี้มันอ่าคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือว่าเราอาจจะใช้ได้ไม่ถูกวิธี
หรือ ใช่ถ้าเราใช้ผิดวิธียังไงก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะสำหรับใครที่ซื้อไปใช้แล้วมัน work
อ่ะโอเคยังมีเยอะไปดูอย่างต่อไปอันนี้อ่า
อ่ะย้อมใจกินลูกอมย้อมใจกัน
อันนี้ไม่ work
เอ่อก็ work หนึ่งไม่ work หนึ่ง
อ่ะ
มาต่อกันด้วยอันนี้ดีกว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่งงๆ
ทุกคนมันเหมือนเชือกเหมือน slingshot อะไรบางอย่าง
อ่านแล้วเขาบอกว่ามันคือเข็มสำหรับร้อยเชือกเคยเป็นไหมใส่กางเกงวอร์มที่มันมีเชือกผูก
อืม
แล้วบางทีแบบว่าดึงเชือกแรงไปหน่อยเชือกมัน push เข้าไปอยู่ในกางเกง
ตอนนี้กำลังเป็นอยู่
<laughs> แล้วเราไม่รู้จะเอาเชือกออกมายังไง
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นเขาคิดมาให้แล้วว่านี่เลยน้องคนนี้จะช่วยคุณเอาเชือกออกมาจากกางเกงที่พรุบเข้าไปในหลุมดำ
อ่าอันนี้ราคาแค่สามสิบบาทครับเดี๋ยวให้เช้งแสดงให้ดูว่ามันทำงานยังไง
นี่เป็นการใช้ครั้งแรกเหมือนกันทุกคนเป็นการวัดประสิทธิภาพของ product เลยว่ามัน work จริงไหม
ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกางเกงที่เชือกมัน push เข้าไปข้างในก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะอ่าตัวเล็กตัวใหญ่เป็นผู้ชายผู้หญิงเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดกับคุณแน่นอนครับ นี่ เห็นไหมหลุดเข้าไปแล้วอ่ะแก้ปัญหาซะ
จากที่ดูวิธีใช้แล้วนะทุกคนมันน่าจะใช้แบบดึงเชือกออกมาก่อนหมดเลยแล้วร้อยเข้าไปใหม่
อ๋อง่ายกว่า restart เลยใช่ไหม
อ่าแล้วเนี่ยเอาออกมามันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่ล่อแมวเล็กน้อยของเล่นแมวนิดหน่อยมาลองดูแล้วกันนะล็อก
อ่ะ
ไม่มีอะไรจะเสีย
ต้องดึงออกมาก่อนเลยเหรอ
นี่
เออแล้วถ้าย้อนกลับไปไม่ได้ซื้อใหม่กูด้วยนะ
เฮ้ยเชื่อมั่นลูกพี่ต้องเชื่อมั่น
<laughs> โอเค
นี่ตรงนี้มันมีเหมือนกับที่งับเชือกเล็กน้อยเอาไว้ร้อยเชือกเข้าไปแล้วก็งับมันเพื่อที่เราจะได้ร้อยร้อยเรียง
ร้อยเรียงเข้าไปตั้งแต่เริ่ม
นี่ไงล็อก
อ๋อนี่ไง
ร้อยเขาเข้าไป
สนได้เข้าไป
เขามีหัวตุ้มๆเอาไว้ให้เราแล้วแล้วก็ค่อยๆร้อยเข้าไปที่น่าจะต้องใช้เวลาสองปีรอแป๊บนะ
Two thousand years later.
เฮ้ยนี่ไงน้องมาโผล่อีกด้านแล้ว
อ่าทดทดไปแป๊บเดียวก็ออกมาอีกด้านหนึ่งครับ
ตอนนี้รัศมีของกางเกงแกเหลือแค่นี้เป็นพวงมาลัยเชีย
ว้าวเอวประมาณเก้าอ่ะทุกคน
<laughs> มามาลองดึงกันดูซิว่าเชือกนั้นจะออกมาได้ไหมนะพร้อมไหม
มา
หนึ่งสองฮึชฮึชว้าวล็อก
work ไปวะเนี่ย
เอ๊ะ <laughs> ดึงไม่ออกมันแน่นอ่ะอ๋อรู้แล้วทุกคนมันต้องดึงแรงนิดนึงคือเมื่อกี้ไม่กล้าดึงแรงกลัวเกงขาดนี่ไง
สวยละ อ๋อสำเร็จแล้วทุกคน
เทคนิคคือดึงไปด้วยแล้วก็ขยายตรงนี้ไปด้วยเพื่อให้เชือกมันตามมานี่ไง
เย้กูได้กางเกงคืนแล้ว เย้
เย้แล้วเดี๋ยวพึบกลับเข้าไปใหม่นี่ฮาเลยนะล็อก
ไม่เอานะ
เย้นี่ไงได้เชือกคืนแล้ว
โอเคถือว่าโอเคครับผ่านประสบความสำเร็จ
ก็เป็นอุปกรณ์ที่ work อยู่แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนนิดนึง
อ่า
ใช้บ่อยๆไม่งั้นตอนแรกก็จะงงๆกับนางนิดหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเอาไปเล่นกับแมวได้
ก็ควรมีติดไว้นะสำหรับคนที่มีกางเกงแบบร้อยเชือกอย่างนี้นะครับจะทำให้คุณไม่สิ้นหวังเวลาที่เชือกมันพรุชเข้าไปข้างใน
ใช่ มามาดูอันต่อไปดีกว่า
นี่เลยครับทุกคนอ่ะ
มันอาจจะดูเหมือนที่ปอกผลไม้
อันละสามสิบบาทเท่านั้นครับลดราคาอยู่เออมันไม่ใช่ที่ปอกผลไม้นะครับมันคือที่ปอกหนัง
ส่วนตีน
<laughs> ที่ปอกหนัง
หนังเท้า
อ่านั่นแหละ
ใครที่มีปัญหาว่าเท้าด้านๆอ่ะบางทีเราก็ต้องเอาอิตาไบเอาอะไรมาขัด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 ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นเขาทำเป็นที่ปอกให้เลย
ใช่ครับ นี่ครับหน้าตาเหมือนมีดปอกผลไม้ยังไงอย่างนั้นเลยครับ
แล้ววิธีการใช้ก็เหมือนปอกผลไม้อย่างนั้นยังไงแหละลอง ก็คือเอาเอาส้วนตีนที่มีหนังเท้าแล้วก็
อ่า
scratch scratch scratch
อ๋อโอเคทุกคนเราจะลองกับ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวลองให้ดูเออแป๊บหนึ่งคือเข้าใจว่าหลายคนดูตอนกินข้าวก็เลยจะมาขูดหนังมือให้ดูแทนละกันครับเพราะว่ามือล็อกด้านมากเพราะเป็นคนตีกอล์ฟอ่ะให้ดู
อ่าเนี่ยมันจะมีความด้านๆอยู่ตรงนี้นะคะ
มาขอ extra light
อ่ะเปิดแสงให้แบบจัดหนักจัดเต็ม
ตรงนี้เห็นไหมว่ามันมีหนังตาเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะลองขูดให้ดูนะครับ
เบาๆนะล็อกเดี๋ยวเข้าเนื้อ
ว้าวทุกคนเห็นป่ะ
ไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงมันขูดได้จริงๆว้าวสุดยอดไปเลย
หรือจริงๆแล้วมันบาดมือแกวะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่มันขูดหนังที่ด้านออกมาให้ดูเลยเห็นป่ะเนี่ยตรงนี้ smooth เลยดูดิ
อ่า
เห็นไหม
เป็นการเหมือนลอกผิวหนังชั้นที่มันด้านๆออกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะมันด้านเกินไปแล้วมันจะเจ็บครับเนี่ยเราก็คอยขูดออกได้เดี๋ยวเดี๋ยวขูดให้ดูอีกนิดนึง นี่เห็นป่ะ
อะไรขอลองอีกตุ่มขออีกตุ่ม
ไอ้ตุ่มอีกตุ่มอีกตุ่มโอ้มีหลายตุ่มเหลือเกินมือกูนี่เห็นไหม
เฮ้ยมันก็ขูดมันก็ลอกได้นะเอาขออีกสักตุ่มแล้วกันเอามีตรงนิ้วก้อยอีกตุ่มนึงแล้วอะ
อ่ะเอาให้หมดหนังหนังมือเลยอ่ะอ่ะ นี่เห็นไหมขูดออกได้จริง
เฮ้ยโอเค
เฮ้ย ดีแต่ว่าเป็นคนที่หนังซ่งติงไม่ค่อยด้านครับน่าจะด้านกว่านะครับ
ทุย แล้วเดี๋ยวถามก่อนเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บเพราะมันเป็นหนังที่ตายแล้ว
อ่าก็ยังไงใครอยากจะลองใช้ก็ใช้อย่างระมัดระวังระวังอย่ากดแรงหรือลึกเกินไปนะ
อืม ค่อยๆขูดครับอย่าไปแบบ
เอออย่าไปเหมือนฝานมะละกอขนาดนั้นไม่ได้ทำส้มตำสาว
นี้ เออ เออเหมือนเราแบบกำลังแบบ painting อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆขูดเออ
อ่าเบาๆนิดนึงก็ถือว่า work อยู่
work ดีดีอันนี้ work
มาถึงอันต่อไปพูดเลยว่าเป็นอันที่เราเอ๊ะที่สุดมาดูว่ามันจะ work ไหม
มา soap holder ครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ soap holder ธรรมดา
ปกติที่วางสบู่มันมักจะเป็นที่วางแบบเป็นกล่องบ้างเป็นทรงกลมทรงโค้งบ้างแล้วเราก็วางสบู่แปะลงไปใช่ปะ
วางบนโต๊ะติดผนังอะไรก็แล้วแต่มันจะวางอยู่ข้างบน
แต่อีนี่
<laughs>
มันเป็นที่จับสบู่แบบจับแบบจิกหัวสบู่ไว้ข้างบน
คือ คือสบู่ติดไว้ข้างใต้ทุกคนเดี๋ยวแกะให้ดู
ระหว่างล็อกแกะเนี่ยเช้งจะพูดให้ฟังว่าทำไมเราถึงเอ๊ะกับอีสิ่งนี้
เออ
คือสบู่มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ลื่นเว้ยและโลกใบนี้มีสิ่งที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดเข้าใจไหมปกติเราวางสบู่ไว้กับที่วางสบู่มันก็จบใช่ปะ
ใช่ เออ
แต่อีนี่มันมันพยายาม against
ที่วางสบู่
มันต่อต้านกับแรงโน้มถ่วงเป็นที่จิกหัวสบู่
แบบ anti gravity ครับแบบ Spider-Man นี่ทุกคนอันนี้ราคาหกสิบบาท
อ่าอธิบายให้ดูก่อนว่าไอ้ตรงที่จิกสบู่อ่ะมันจะคมนิดนึงนะต้องระวังนะทุกคน
เดี๋ยว dolly ให้นะครับด้านหลังเขาจะเป็นที่ติดกับผนังอย่างนี้ครับเป็นเทปมาให้สองอัน
อ่ะเรามีสบู่ก้อนมาหนึ่งก้อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาผนังจำลองไว้ผนังห้องน้ำ
โอเค
แล้วมาดูกันว่ามันจะจิกหัว work ไหม
อ่ะได้ได้อ่ะสมมติว่านี่คือผนังห้องน้ำของเรา
อ่ะสมมุติ
อ่ะโอเค
กดเข้าไปแบบให้แน่นๆโชว์เล็บเล็กน้อยน่ารักไหมคะ
สมมติว่าอ่ะอาบน้ำฟอกสบู่เสร็จแล้วจะเก็บสบู่
อ่ะโอโซฮัสฮัสฮัสอ่ะ
ไม่เข้าเหรอ
เฮ้ย ก็คุณได้งงว่ามึงจะทำแบบนี่นี่นี่แค่นี้ก็พอแล้ว
เออ นี่คือวิธีวางที่ถูกต้องนะครับ
หรือว่าเป็นเพราะว่าเช้งเป็นผู้หญิงแรงน้อยไปหรอก
ไม่อาจจะเป็นเพราะสบู่ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวขอไปฟอกก่อนละกันทีหนึ่ง
อ่าเผื่อมันจะนิ่มขึ้น
ใช่ใช่ใช่หลังจากเราไปล้างมือมาหนึ่งรอบหวังว่ามันจะนิ่มขึ้นนะครับ
นี่คือแบบสบู่เปียกแล้วนะ
อ่ะทุกคน มันไม่ work เว้ย
มันวาวข้างบนแล้วกันนะ
ไอ้อย่างเงี้ย work อย่างเงี้ย work เลยทุกคนถ้าใครซื้อก็ไปทำอย่างนี้แล้วกันมันใช้เรื่องมาที่มันจะต้องมาออกแรงแล้วก็จิกสบู่เข้าไปในเนี้ยอืมออกให้ออกให้ตายเลยอ่ะ เอ้า
เอาอยู่แล้วอ่ะ
อยู่แล้วทุกคนเออ
อ่ะไหนลองจำลองถูสบู่สิคะ
อ่าถูสบู่ถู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 
อ้าวพัง
พังแล้ว
สามสิบบาทไปพริบตาเฮ้ยเป็น magnet หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อใช่มันเป็น magnet ทุกคนมันสามารถจิกไว้ก่อนแล้วก็ไปติดได้อย่างนี้
อ๋ออุ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอวิธีการใช้แล้ว
อ่า
เราต้องเอาไอ้เนี่ยฝังเข้าไปในสบู่เลยเหรอ
อ๋อเราต้องจิกก่อนเราต้องจิกก่อน
เออ ไม่ใช่
<laughs> นี่ไง
อ๋อเรารู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องแล้วเราจะต้องเอาอีนางเนี่ยถอดออกมาก่อนเพราะมันเป็นแม่เหล็ก
เออ
magnet นะ
แล้วก็แบบฝังเข้าไปในสบู่อย่างนี้เลยเว้ยมันจะได้ง่ายขึ้นนี่
แล้วก็เอาไปกึบได้
คือในคู่มือเขาก็บอกไงแต่มันตัวเล็กเราไม่ทันเห็น
และเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกต่างหากหัวปวด
ใช่
พูดตามตรงเอาความเห็นจากดีไซเนอร์จากพวกเรานะ
อ่า
ถามว่าเป็น product ที่ดีไหมอ่ะมันก็กลางๆข้อดีของมันคือมันจะไม่มีน้ำสบู่เยิ้มๆย้วยๆเหมือนเวลาที่เราวางไว้ตามที่วางสบู่
เออ มันจะไม่เลอะเทอะไม่เป็นเมือกเมือกอะทุกคน
อ่า
แล้วสบู่คุณก็จะไม่หายเพราะมันจะต้องมากึบตรงนี้ตลอดเวลา
แต่ใช้ไปนานๆเข้าอ่ะเดี๋ยวสบู่มันก็จะลื่นมันก็อาจจะหลุดออกจากตัวนี้ได้เหมือนกัน
แล้วก็จะมีปัญหาตอนเอาไว้เนี่ยออกจากสบู่ด้วย <laughs> มันยากนะเว้ยเออ
อ่า ก็ใครอยากลองใช้ก็ก็ลองดูนะมันก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ของชีวิตได้
แต่มันก็เฟี้ยวดีแบบ slick ดีโฉบเฉี่ยวดีเพราะว่าแบบเท่ๆนึกออกปะแล้วก็แบบติดปุ๊บเข้าไปอ่าเออโอเคโอเคอันนี้ถือว่าผ่านอยู่
อ่า มาถึงอันสุดท้ายของเราวันนี้เป็นอันที่ตอบโจทย์เรามาก
เจ๋งมาก
นี่มันคือผงที่ทำให้น้ำมันน่ะมันกลายเป็นก้อนเว้ยเอาไว้ให้เราทิ้งน้ำมันได้ง่ายๆ
ว้าวสุดยอดอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เออไม่แน่ใจนี่ซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์ราคาเท่าไหร่วะ
ร้อยสี่สิบห้าบาท
โอเคร้อยสี่สิบห้าบาทเฮ้ยข้างในมันเป็นอย่างนี้หรอ
เป็นซองๆอย่างนี้นะครับวิธีใช้ทำยังไงครับเช้งอ่านก่อนอ่านก่อน
อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ
ไม่ใช่ผงชูรส
ส่วนวิธีการใช้เราก็ติต่างซะว่าเราเพิ่งทอดบางอย่างมาสมมุติว่าเราเพิ่งทอดกงทอดไก่ทอดอะไรแล้วน้ำมันเราก็เหลือประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะ
หรือบางคนก็อาจจะเหลือเยอะกว่านี้ก็ได้เรากะคร่าวๆว่าประมาณนี้นะเขาบอกว่าเราจะต้องเอาซองนี้เนี่ยใส่ลงไปในน้ำมันร้อนๆของเรามาเขาบอกว่าให้เราเทลงไปในน้ำมันที่เราปิดไฟแล้วนะแต่ยังร้อนๆอยู่นะไม่ต้องรอให้น้ำมันมันเย็นนะทุกคนนี่เลยเราจะสาดน้องเขาลงไปในน้ำมันของเรา
อ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวน้ำมันมันจะค่อยๆข้นค่อยๆติ๊กขึ้นมาแล้วพอเราปล่อยให้มันเย็นมันจะกลายเป็นก้อนเลยเว้ย
ครับเราจะหยิบขึ้นมาได้เลยครับหยิบน้ำมันขึ้นมาถือได้เลย
จะเป็นได้เหรอ มารอดูกันโอ้ว้าวแล้ว
ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาบอกว่าเทน้องลงไปผสมคนๆแล้วเดี๋ยวน้องก็จะเซ็ตตัวแข็งเป็นก้อนใช่ไหม
ใช่
แต่ไป Google Translate มาแล้วอ่ะเขาบอกว่าน้องใช้เวลาแป๊บเดียวเองล็อกในการแข็งตัว
ห้านาที
แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
โอเค
ไปไปนอนรอเดี๋ยวกลับมาทุกคน เย้ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมันก็เป็นงี้แล้ว
เราสามารถหยิบมันออกมาได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือจับได้แล้วเป็นก้อนเป็นโซลิดแล้วว่า
เฮ้ยเป็นก้อนจริงทุกคน
จะเอาออกไงวะ
<laughs>
นี่มันเป็นเหมือนเป็นไข่เป็นเทียนอย่างนี้เราไม่สามารถหยิบออกมาได้ว่ะ
อ๋อมันกลายเป็นเหมือนแบบไข่เทียนเลยใช่ไหม
ใช่หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเทปร่อนเรามันไม่ร่อนแล้วแก
อ่าถ้าเป็นกระทะดีๆเขาก็อาจจะลอกออกมาได้เป็นก้อน
ว้า เออเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อ๋อได้อยู่
แค่มันไม่สวยเท่านั้นเองมานี่
เฮ้ยถือเป็นก้อนเลย
ทีนี้เราก็จะหยิบน้ำมันที่แบบทิ้งแบบอย่างนี้ได้เลยเป็นก้อนๆเจ๋งไหม
ใช่ครับสามารถเอาไปปาหัวเพื่อนได้นะครับ
ลองไหม
<laughs>
ถึงเวลาที่เราต้องเลือกแล้วว่าเราอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปหาอะไรมาใช้ตามเรา
อ่ะ เลือกอันที่เราชอบแล้วกันนะสำหรับล็อกนี้เลยครับทุกคนนี่
อืม ที่ปอกส้นตีน
<laughs> เอาไปปอกหนังมือก็ได้มือด้านก็สามารถที่จะแบบขูดหนังที่มันด้านๆออกได้อะไรอย่างนี้
อ่า ตรงไหนด้านก็เอาไปปอกตรงนั้นถ้าหน้าด้านก็
ครับ อ่ะมาปอก
เฮ้ยพูดเล่นมันควรจะใช้กับแค่มือเท้าก็พอ
ใช่
ส่วนเช้งเนี่ยตอนแรกอะฉันคิดว่ามันอีหยังวะนะแต่พอมาลองใช้มาลองจับฉันรักเขา
อืม นี่ที่ตัดเล็บแบบเก้าสิบองศาครับทุกคน
เออฉันแนะนำน้องคนนี้มันจับถนัดมือมากมันเหมาะสำหรับคนที่ตัดเล็บเองบ่อยๆ
อ่า ใช่
ใครที่แบบเป็นสายแบบตัดเล็บเองอะเฮ้ยอันนี้ถนัดมือกว่ามาก
เออ
แต่แต่ครั้งแรกที่จับมันอาจจะไม่ชินไม่คุ้นเพราะปกติเราจะชินกับอย่างนี้ก็แนะนำให้ไปลองดูเราซื้อจากร้านอะไรนะ
อ่าอ่าใช่ เราซื้อจากร้าน watts ครับส่วนใหญ่ W A T T S นะครับคลิปนี้ทำให้รู้ว่าของบางอย่างที่เราเห็นแล้วมันดูแล้วมันน่าจะไม่
อ่า
work บางอย่างมันก็อาจจะ work ก็ได้นะครับ
จริงๆอีสบู่มันก็ยังอยู่นะ
<laughs> ยังติดอยู่อย่างนั้นแหละ
คือก็เรียกว่าไงอ่ะมันไม่ไม่คุ้นแต่ถ้าอยากลองก็ลองได้
อืม
นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้แล้วก็ของแปลกๆที่เราเอามาป้ายยากันนะ
ครับ
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้า
อืม ลาไปแล้วบ๊ายบายพี่คิว
อยากเห็นเรารีวิวอะไรแปลกๆอีกก็คอมเมนต์มา
เอาไปขุดเอาไปขุดเท้าลูกเลยไหม
แฟงเหรอ
ตีในแฟงด้านมากเลยช่วงนี้
เออ ไม่น่ารอดอีนี่หัก แตก เฮ้ยข้างหลังเราลองแบบรีวิวเสื้อผ้าแปลกๆบ้างไหม
อ่ะได้ใครใส่